นี่คือฐานรอบเจดีย์เวลาหน้าฝนหน้าเนี่ย หน้าหนาวก็จะเป็นเงี้ยเพราะต้องขุดดินจากตัวนี้ไปเป็นฐาน ฐานของเจดีย์เราเนี่ยใหญ่โตขนาดนี้ต้องแข็งแรงมากคงจะเอาอิฐเอาหินอะไรมารอง น่าจะน้องๆกับ ทัชมาลแต่ทัชมาลนั้นสร้างที่หลังเยอะ ต้องให้พวกเรียนโบราณคดีมาดูว่าจะรู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้อะไรเป็นฐาน เจดีย์เกสริยาเป็นเจดีย์ ที่ไม่ได้อยู่ในพุทธประวัตินักธรรมตรีโทเอกแต่อยู่หลัง เกษะก็คือเกษาเป็นเจดีย์ที่พุทธเจ้าประทานเกษาไว้ให้แก่ชาวเมืองไว้บูชา แต่ว่าความใหญ่โตมโหฬารนั้นสุดยอดจริงๆ พวก ที่สายอินเดียต้องผ่านตอนนี้กำลังจะเริ่มพัฒนา รัฐบาลอินเดียก็